คืนนี้ไม่ใช่คืนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นคืนที่หมัดของนักบุญจะฟาดใส่ปีศาจกลางวิหาร Holy Night Demon Hunters เป็นหนังชื่อไทยสุดมัน คนต่อยผี คือหนังเกาหลีที่ผสมหมัดฮุกดาบเงิน และบทสวดไล่ผีไว้ในเรื่องเดียวแบบที่คุณต้องพูดว่า นี่มันหมัดผสมไล่ผีชัดๆ ช่วงที่ หนึ่ง เกริ่นนำ ไอเดียสุดโหดของหนังเรื่องนี้ Holy Night Demon Hunters เป็นหนังแอคชั่น แฟนตาซีจากเกาหลีใต้ที่ใช้ไอเดียสุดแหวก พระกับแม่ชีกับนักบวชนักล่าก่อตั้งองค์กรลับ เพื่อไล่ล่าผีปีศาจในยุคปัจจุบัน โดยใช้ทั้งพลังศรัทธา และพละกำลังแบบนักมวยมืออาชีพ ที่ผสมผสานบรรยากาศสไตล์จอห์นวิกเข้ากับตำนานผีเกาหลี พร้อมอารมณ์ขันดำๆและการออกแบบฉากที่ดูเหมือนการ์ตูนกลายเป็นหนังจริง ช่วงที่ สอง เนื้อเรื่องโดยสังเขป มีสปอย หนังเปิดเรื่องกลางคืนคริสต์มาส แต่ไม่มีซานต้ามีแต่ซาตาน ที่เข้าสิงหญิงสาววัยรุ่นทำให้ต้องเรียกหน่วยลับที่ชื่อว่า Holy Night กลุ่มนักล่าปีศาจสายคริสต์ที่ปิดบังตัวตนในสังคม ตัวละครหลัก เบกยัง ฮอ นักบวชอดีตมาเฟียมีทักษะต่อสู้ระดับพระกาฬ ซิสเตอร์มูน แม่ชีหัวร้อนเศร้าใช้โซ่และดาบเงินเป็นอาวุธ ฟอร์เดอร์คิม หัวหน้าทีมสายวางแผนอ่านคัมภีร์ได้คล่องกว่าใคร เหตุการณ์หลัก ทีม Holy Night สืบพบว่ามีลัทธิปีศาจที่ใช้โบสถ์บังหน้าลักพาตัวเด็กไปใช้เป็นเครื่องสังเวย พวกเขาต้องบุกเข้าไปในอารามที่กลายเป็นรังของปีศาจระดับเก่าแก่ ที่ใช้คำพูดละเมียดละไม แต่มีพลังฉีกกระดูกมนุษย์ในพริบตา และการเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับบาปในอดีตที่ยังตามหลอกหลอนอยู่ ช่วงที่ สาม แอคชั่นไล่ผีที่มันเกินคาด สิ่งที่เด่นที่สุดในเรื่องนี้คือฉากต่อสู้แบบหมัดมนต์และการใช้สภาพแวดล้อมศักดิ์สิทธิ์เป็นสนามรบ เช่นฉากไล่ล่าในห้องสารภาพบาป ฉากสวดมนต์ขณะต่อยปีศาจกลางโบสถ์ และฉากที่ใช้ตะปูศักดิ์สิทธิ์แทงหัวปีศาจ การออกแบบท่าต่อสู้ มีการใช้คิวบูแบบหนังฮ่องกงผสมศิลปะการต่อสู้เกาหลี และไอเทมแบบนักล่าผีตะวันตกเช่นน้ำมนต์ ไม้กางเขนไฟฟ้า มีดเงิน ฉากที่เบกยัง โฮใช้ บทสวดลาตินอระหว่างรัวหมัดใส่ร่างปีศาจถือว่าเป็นโมเมนต์โบสแตกที่คนดูต้องขำปนมัน ช่วงที่ สี่ การวิเคราะห์ธีมลึกศรัทธา versus ความรุนแรง หนังเรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดว่าศรัทธาไม่ได้อยู่แค่ในบทสวดแต่มันต้องแสดงออกผ่านการกระทำถึงจะเป็นการชกปีศาจก็ตาม ศาสนาในเรื่องไม่ใช่เรื่องวิธีการแต่เป็นเครื่องมือในการแยกแยะความดี การใช้นักบวชอดีตนักเลงเป็นตัวเอกยังสะท้อนประเด็นเรื่องการชดใช้ความผิดบาป และการกลับใจแบบแรง ช่วงที่ ห้า ตัวละครและพัฒนาการ เบกยัง โฮ เริ่มจากคนที่อยากไถ่บาปกลายเป็นผู้นำที่ยอมแลกทุกอย่างเพื่อช่วยคนบริสุทธิ์ Sister Moon โดดเด่นมากในเรื่องด้วยความบ้าระห่ำอารมณ์แบบแม่ชีสายพันเดอร์ อาร์ เอ ดี ปีศาจหลัก มีทั้งความลึกลับและคาแรคเตอร์เฉพาะตัวไม่ใช่แค่ตัวร้ายใส่ ซี จี แต่มีเป้าหมายที่เชื่อว่ามนุษย์สมควรโดนล้างเผ่าพันธุ์ ช่วงที่ หก ฉากเด็ด ไม่สปอยจุดหักมุม ฉากเปิด ปีศาจปรากฏตัวกลางพิธีคริสต์มาส ฉากบุกลัทธิใต้โบสถ์เก่า ฉากสวดมนต์ไล่ผีแบบวงแหวนกลางลานโบสถ์ ฉากเผชิญหน้าสุดท้ายที่ใช้หมัดศรัทธาสู้กับปีศาจที่บิดเบือนคำสอน ช่วงที่ เจ็ด คำวิจารณ์จากเว็บไซต์ต่าง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เต็มไปด้วยพลังสไตล์จัดจ้าน และพอมีความลึกอยู่บ้างหนังที่พาแนวล่าผีไปอีกทาง Letterboxd สาม เศษเจ็ดส่วนห้า Korean Cinema เกมรีวิวจากผู้ชม มันเหมือนอ่านมังงะไล่ผีเวอร์ชั่นคนแสดง นี่คือหนังพระต่อยผีที่เราควรได้ดูตั้งแต่ สิบ ปีก่อน ช่วงสรุป หนังนี้เหมาะกับใคร คนที่ชอบหนังล่าผีแบบบู๊เยอะไม่เน้นหลอน แฟนหนังสไตล์เบลด แวนเฮลซิง เดอะเดวัน โบรี คนที่อยากเห็นมุมใหม่ของหนังศาสนา ไม่แนะนำสำหรับคนที่คาดหวังหนังดราม่าหนักๆ หรือหนังศาสนาเคร่ง คนไม่ชอบความเวอร์แบบการ์ตูน ฝากกดติดตาม Holy Night Demon Hunters อาจไม่ใช่หนังผีที่น่ากลัว แต่คือหนังผีที่น่าต่อยที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณอยากดูพระต่อยผีอย่างมีศรัทธา และสไตล์หนังเรื่องนี้แหละใช่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าคุณชอบฉากไหนในเรื่องแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เพราะถ้าผียังไม่หมดคนต่อยผีก็ยังไม่หยุดเหมือนกัน
ถ้าคุณกำลังมองหาภาพยนตร์ที่มากกว่าความสนุก ที่นี่อาจเป็นเรื่องราวที่คุณตามหา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากเราที่ YouTube A Story for You.